มีหน้าที่รับผิดชอบ ในการกำกับดูแลและติดตามขับเคลื่อน การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมในส่วนของสสว ก็คือมอบให้กำกับดูแลสสว อันนี้ให้สำนักงานสสวดำเนินงานตามข้อสั่งการและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ที่ได้รับมอบหมายต่อไปอันนี้ก็จบ
อย่างนี้หมายความว่าสสวต้องอยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยัง
เข้าไป
โครงสร้างไม่แตก
ดูแลเขา
แต่ว่าโดยตัวบุคคล
นโยบายเรา
ซึ่งเรารับมาจากนโยบายรัฐบาลแต่การกำกับดูแลขับเคลื่อนเนี่ยภาคปฏิบัติเนี่ยท่านนายกมองภาคปฏิบัติว่าขับเคลื่อนให้เกิดจริงและให้เกิดในแนวทางที่สอดรับกับกระทรวงอุตสาหกรรมนะ ซึ่งผมก็ดูแลอยู่ถูกไหมแล้ว SME เป็นโจทย์ใหญ่โจทย์หนึ่ง และหน่วยงานอื่นๆนี่
แต่ก่อนสสวนี่ท่านนายกเป็นประธานอยู่ใช่ไหมคะ
รถ
เป็นอ
ใช่ไม่ได้ไปแตะอะไรนะโครงสร้างไม่แตะนะไม่ได้มาถูกใต้กระทรวงนะเพียงแต่ท่านนายกมอบว่าให้ผมช่วยดูอ่ะพูดง่ายๆ ให้ช่วยกำกับดูแลและขับเคลื่อนอย่างที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับแต่ถ้ามีอะไรซึ่งต้องถึงท่านนายก ผมก็นำเสนอได้เพียงแต่ก็ดูแลใกล้ชิด ให้ท่าน แล้วก็ดึงเขาเข้ามาใกล้ชิดกับ กระทรวงในงานการทำงานไปในแนวทางเดียวกัน
ตอนนี้เราพอจะเห็นบทบาทหรือว่าภารกิจอะไรบ้างคะที่มันมีความซ้ำซ้อนที่จะต้องแก้ก่อนแล้วก็คุยกันก่อน
ผมยังไม่ได้ดูในรายละเอียดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยสุดเดินหน้าไปเนี่ยจะไม่ให้ซ้ำซ้อน นะครับแต่เห็นโอกาสเช่นเครือข่าย ในพื้นที่เนี่ย คืออุตสาหกรรมจังหวัดของเราก็ตามนะครับแล้วก็จะไปดูเขามี OSS เหล่านี้ Rescue Center ของเราเนี่ยผมอยากเห็นภาพว่ามีแนวทางจริงไม่ใช่แต่ภาพมีแนวทางที่จะใช้กลไกเหล่านี้องค์คาพยพเหล่านี้ มาหนุนซึ่งกันและกัน เพื่อทำในเรื่องของการพัฒนา SME ในท้องถิ่น เรามีเครือข่ายมีกลไกแล้ว นะครับอย่างนี้เห็นชัด โครงการสสว จะทำเรื่องอะไร เรากรมส่งเสริมเราก็มีใช่ไหมเนี่ยอย่างเนี้ยเดี๋ยวมาจัดด้วยกันดิ เอางบตรงไหนทำแล้วทำเรื่องอะไรแยกไม่ซ้ำซ้อนใครทำ นะครับ